สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียฉุน หลังจากที่ทีมชาติไทย สิบ คน ตามตีเสมออินโดนีเซีย หนึ่งหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นัดที่ สาม กลุ่ม เอ ทีมชาติอินโดนีเซียพบกับทีมชาติไทย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ สนามเกโลราบุงกาโน ประเทศอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD และ T-Sport เจ็ด ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ทั้งสองทีมยังคงมี เจ็ด คะแนนเท่ากัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชา ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต ประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD และ T-Sport เจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียฉุน หลังจากที่ทีมชาติไทย สิบ คน ตามตีเสมออินโดนีเซีย หนึ่งหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า แค่นี้ก็รู้สึกขอบคุณแล้ว พวกเราจำได้ว่า นัดแรกที่พบกับกัมพูชา ชาวเน็ตต่างก็คาดการณ์กันว่า ทีมชาติอินโดนีเซียจะโดนทีมชาติไทยเชือด มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น แต่ถ้าหากคู่ต่อสู้ไล่เพรสซิ่งอย่างหนัก ก็เสียกระบวนท่าได้เช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าพวกเราจะโชคดี ที่ได้เล่นในบ้านของตัวเอง มีกองเชียร์มากมายคอยสนับสนุน แถมทีมชาติไทยก็ยังเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คน แต่ทีมชาติของพวกเราก็ใช้โอกาสไปอย่างสิ้นเปลือง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของอินโดนีเซียก็คือ การปล่อยให้ผู้เล่นไทยที่เหลือ สิบ คน สนุกไปกับการเล่นฟุตบอล นักเตะของพวกเราไม่กล้าบุก รอสวนกลับเพียงอย่างเดียว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า รู้สึกผิดหวังมาก กับผู้เล่นของพวกเราที่อ่อนมากในเรื่องของการควบคุมบอลและการจ่ายบอล ทั้งๆที่ตัวผู้เล่นมีมากกว่า แต่ก็ยังเสมอ ผู้เล่นของพวกเราเหมือนจะกดดันอย่างมากเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมรู้สึกสงสารโค้ชชินแทยงจัง ด้านสภาพร่างกายถือว่าโอเค คำสั่งและกลยุทธ์ในการเล่นก็ถือว่าดี แต่ในเรื่องของความฉลาดมันยากที่จะอัปเกรดให้เพิ่มขึ้นได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บรรพบุรุษของพวกเราคือกะลาสีเรือ ไม่ใช่นักฟุตบอล ต่อให้เอาเป๊ปกวาร์ดิโอลามาคุมทีมชาติ ก็ยังคงห่วยแตกอยู่ดี มุมมองท่านต่อมาครับ อันที่จริงแล้ว ด้วยผลการแข่งขันนี้ พวกเราได้ผนึกตัวรอบรองชนะเลิศเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่พวกเรายังสามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้ ตราบใดที่ลูกได้เสียของพวกเราดีกว่าทีมไทย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คนไทยสอนวิธีการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้อง นอกเหนือจากสปีดบอลที่ดีกว่าแล้ว ก็ยังมีพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลที่ดีในทุกๆด้าน อินโดนีเซียยังคงตามหลังทีมไทยอยู่สองระดับ ทั้งในเรื่องของการจ่ายบอล การยิงประตู การครองบอล การตัดสินใจ และวิสัยทัศน์ในการเล่นมันดูวุ่นวายมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รู้สึกสงสารโค้ช แท็กติกดีแล้ว แต่สภาพจิตใจของนักเตะยังไม่ดีพอ โค้ชเก่ง แต่นักเตะไม่เก่ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผู้เล่นมีมากกว่า แทนที่จะบุกมากขึ้น แต่กลับเล่นตั้งรับอยู่หน้าประตู ความคิดมันได้ตอบทุกอย่างอยู่แล้ว เมื่อทีมชาติอินโดนีเซีย เอาชนะบรูไนด้วยสกอร์ที่น่ายกย่อง จนลืมไปว่าความคิดของพวกเรายังคงห่างไกลเมื่อเทียบกับประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากไม่ได้จุดโทษ ทีมชาติอินโดนีเซียก็คงต้องอับอายอีกครั้ง เหลือแค่สิบคน แต่ทีมชาติไทยก็ยังยิงประตูได้ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถอดบทเรียน พวกเขายังคงมีประสบการณ์ และความคิดอยู่เหนือทีมจากอาเซียนมานานแล้ว ดูเหมือนว่าการเล่นด้วยตัวผู้เล่นแค่สิบคน พวกเขายังคงสามารถสู้ได้ แถมยังยิงประตูได้ โดยที่ไม่ต้องมีผู้เล่นอย่างชนาธิป ทีมชาติไทยมีจังหวะการเล่นที่นิ่งมาก ถ้าหากอินโดนีเซียต้องการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้แบบนี้ ก็ต้องเล่นเร็วอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะมีผลต่างสองประตูเป็นอย่างน้อย ถ้าต่างแค่ประตูเดียว ผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ โดยภาพรวมแล้ว นี่ยังคงเป็นแค่รอบแบ่งกลุ่ม พวกคุณต้องปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกคุณจะกลายเป็นแชมป์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมถึงยังคงมีข้อผิดพลาดพื้นฐานอย่างมากมาย ทั้งการควบคุมบอล การจ่ายบอลที่ผิดพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งซัดเดียว ประตูของทีมไทย ก็ได้มาจากการจ่ายบอลที่ผิดพลาด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมการจ่ายบอลของจอร์ดี้ถึงอยู่ในระดับยุโรป มักจะมีปัญหาเสมอเมื่อเจอกับทีมไทย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมรีบภาวนาทันทีว่า อย่าไปเจอกับทีมชาติเวียดนามเลย รู้สึกเบื่อกับอารมณ์ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สามารถยิงได้แค่หนึ่งประตูจากลูกจุดโทษ ผู้เล่นสิบคน สามารถไล่ตามตีเสมอได้ การจ่ายบอล การจบสกอร์ และการควบคุมบอล ยังด้อยกว่าทีมในอาเซียนอย่างติมอร์เลสเตซะอีกนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่เป็นครั้งแรก ที่ผมรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของชินแทยง ทำไมถึงไม่เอาฟักรูดินอายันโตออกไป เขาดูเหนื่อยแล้ว หรือแม้แต่การเอาราฟลี่ลงสนาม มันก็ยังดูตลกเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากเล่นที่สนามเป็นกลาง หรือเล่นที่กรุงเทพ บางทีพวกเราอาจจะแพ้ให้กับทีมไทย สภาพจิตใจของทีมไทยยังคงอยู่เหนือพวกเรา นอกจากจุดโทษแล้ว ก็ยังไม่สามารถยิงประตูได้ วิตัน คงจะนอนไม่หลับแน่คืนนี้ ยังคงมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยาก เพราะว่าทีมไทยจะไล่ตามทันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาได้เล่นในบ้าน พบกับทีมชาติกัมพูชา พวกเขาก็คงจะชนะขาดลอย ถ้าหากพวกเขาชนะ สามศูนย์ พวกเราก็ต้องชนะฟิลิปปินส์ ห้าศูนย์ แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยาก เพราะว่าพวกเราต้องไปเล่นที่กรุงมะนิลา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมรู้สึกขอบคุณที่ไม่แพ้ น่าเสียดายที่มีโอกาสตั้งมากมาย ตัวผู้เล่นก็มีมากกว่า แถมยังเป็นเจ้าภาพ และมีกองเชียร์ตั้งมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้อินโดนีเซียเอาชนะทีมชาติไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ประเด็นก็คือว่า เวลาที่เจอกับทีมไทยทีไร มักจะจิตตกทุกทีเลย ดูทีมชาติไทยเล่นเซ ต่อหน้ากองเชียร์เจ้าบ้านนับหมื่น พวกเขาก็ยังสามารถเล่นได้อย่างใจเย็น ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถือว่าดีขึ้น เมื่อเทียบกับเกมที่พบกับกัมพูชาและบรูไน ผมนึกว่าจะแพ้ซะอีก อินโดนีเซียต้องชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ ส่วนไทยและกัมพูชาก็ต้องมาสู้กันเพื่อผ่านเข้ารอบ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รู้สึกผิดหวังกับการเล่นของทีมชาติอินโดนีเซียอย่างมากเลย เล่นผิดพลาดเองเยอะมาก ไม่ใช่ทีมไทยเก่งหรอกนะ แต่พวกเรามีข้อผิดพลาดอย่างมากมาย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อย่าคาดหวังว่าจะได้เป็นแชมป์เลย ถ้าหากสภาพจิตใจยังคงเป็นแบบนี้อยู่ เล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบอยู่แล้ว แถมคู่ต่อสู้ยังมาเหลือแค่สิบคนอีก ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลย รวมไปถึงเหตุการณ์ที่กองเชียร์ปาก้อนหินไปใส่รถบัสของนักกีฬาไทยอีก มันช่างน่าอับอายจริงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ เล่นในบ้านของตัวเอง บวกกับผู้เล่นไทยเหลือ สิบ คน นี่พวกคุณยังจะเอาอะไรอีกเหรอ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ความแม่นยำในการจ่ายบอลแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซีย จะต้องกลับไปเรียนรู้ ในเรื่องของการจ่ายบอลอีกครั้ง มีโอกาสตั้งมากมาย แต่ก็ยิงประตูไม่ได้ ถ้าหากเล่นแบบนี้ ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เฉิดฉายในเวที เอ เอฟ ซี มุมมองท่านต่อมาครับ เหลือผู้เล่นแค่ สิบ คน และไปเยือนทีมอื่น แต่ก็ยังคงครองเกมได้เหนือกว่า ขอแสดงความนับถือ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าจะปาก้อนหินเข้าใส่ เพื่อให้ทีมชาติไทย ได้รับความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ แต่กลับกลายเป็นว่า ทีมชาติอินโดนีเซีย กลับได้รับความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจซะเอง <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยและเวียดนาม ในแง่ของการประสานงานระหว่างผู้เล่น พวกเขาอยู่ในระดับเอเชียแล้ว ไม่ได้อยู่ในระดับอาเซียนอีกต่อไป ดังนั้น จงลืมการเป็นแชมป์ไปได้เลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเรามีผู้เล่นฟูลทีม แต่ยิงประตูได้จากจุดโทษเท่านั้น ส่วนทีมไทยเหมือนกับทีมพิการ แต่สามารถยิงประตูได้อย่างสวยงาม อย่างน้อยระดับของพวกเราก็ไม่ห่างจากไทยมากแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ต้องไปเรียนรู้จากที่ไหนไกลหรอก เรียนรู้จากไทยนี่แหละ พวกเขานิ่งกว่า ถึงแม้ว่าจะเหลือผู้เล่นแค่สิบคน การควบคุมบอลและการจ่ายบอลทำได้ดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยชุด บี ที่เหลือผู้เล่นแค่สิบคน ยังเอาชนะไม่ได้อีกเหรอ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ กลับกลายเป็นว่าการเอาชนะทีมชาติไทย มันยากกว่าการเอาชนะกุราเซาหรือคูเวตซะอีกนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งประตูเลย และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ ถึงแม้ว่าทีมไทยจะเหลือผู้เล่นแค่สิบคน แต่ก็ยังคงครองบอลได้เหนือกว่า ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ฟุตบอลทีมชาติไทย และ Page พี เอส เอส ไอ หรือสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียฉุน หลังจากที่ทีมชาติไทย สิบ คน ตามตีเสมออินโดนีเซีย หนึ่งหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ สอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ